Richman Shop บริการเติม Gem ราคาถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่านระบบทางการของตัวเกม ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ในการเติมสะดวกรวดเร็ว แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเติมได้ อาทิเช่น พับจี Free Fire อาร์ โอ เอ็ม Valorant สนใจติดต่อเพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ dungeon ดี เอ็กซ์ ดันหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนลงสักเท่าไหร่เลย นั่นก็คือ Catacomb Frost นะครับ หรือว่าดัน ดี เอ็กซ์ น้ำแข็งนั่นเอง ดันนี้นะครับเป็นดัน ดี เอ็กซ์ ที่ drop อุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของรองเท้านั่นเอง ในส่วนนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนลง อาจจะเป็นเพราะว่า dungeon นี้มันลงนานกว่าดัน ดี เอ็กซ์ อื่นๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการลงให้ดูแล้วกันนะครับ dungeon นี้นะครับจะเป็นดัน ดี เอ็กซ์ เนาะ อัตราการ drop หรือว่าไอเทมที่ drop ในดันนี้ก็จะเหมือนดัน อี เอ็กซ์ อื่นๆ ยกเว้นอุปกรณ์สวมใส่ที่จะเน้นในทางของรองเท้านั่นเองนะครับ แต่ละระดับนะครับจะมีไอเทมที่ drop ไม่เท่ากันนะครับ Easy จะ drop ได้น้อยมากๆเลย Normal ก็จะเพิ่มระดับขึ้นมานิดนึง ส่วน Hard นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกัน ผมแนะนำเป็นระดับพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ถ้าจะลงไม่แนะนำเป็น Easy Normal และ Hard นะครับ ดัน ดี เอ็กซ์ นะครับจะมี Awake ด้วยแต่ว่ามันยังไม่เข้ามานะปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะผมจะลง Catacomb Frost ในแบบพรีเมียมให้ดูแล้วกันนะครับ Catacomb Frost นะครับจะต้องใช้สามเพชรในการลง โอเคครับ ไม่รีรอเนาะ เราไปลงกันเลยนะครับ พอเข้าแล้วนะครับ เรากดท้าทายได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ให้เราเริ่มฆ่า monster ตัวแรกได้เลยนะครับ เพื่อเป็น key ในการคุย quest แล้วก็จะเปิดประตูไปต่อนะครับ พอฆ่าแล้วนะครับ ให้เรามาคุยกับเจ้าหินตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดประตูนะ คุยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่าประตูมันเปิดออกแล้ว จากนั้นเราก็เดินมาตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเจอกับหินอีกก้อนหนึ่ง คุยนะครับ เพื่อเป็นการเปิด monster ออกมา ตรงนี้นะครับ มันจะมี monster key อยู่นะครับ เราไม่รู้แน่นอน ให้เรากดที่ quest ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะล็อก monster ที่เป็นตัว key สำคัญนะครับ เราก็ทำการฆ่ามันได้เลย เห็นไหมครับ พอมันตายแล้วนะครับ ประตูจะเปิดออกทันทีนะ เห็นไหม เราไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าหมดนะครับ เราก็เดินตามทางที่เปิดออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดตรง quest ตรงนี้นะครับ มันจะได้เล็ง monster ที่เป็น key นะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ จากนั้นเราก็กดฆ่ามันเลยนะครับ พอตายแล้วนะครับผมประตูจะยังไม่เปิดเนาะไม่มีประตูไหนเปิดนะครับเราจะต้องคุยกับหินตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิด quest นะครับ เดินกลับมาตรงกลางนะครับผมจะมี monster อยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับให้เรากดคุย quest เหมือนเดิมนะมันจะเล็ง monster เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตีมันนะครับให้ตายเลย พอตายแล้วนะครับผมประตูทางด้านนี้จะเปิดออกนะครับเราไม่ต้องรีรอนะเข้ามาได้เลยนะครับก็ทำเช่นเดิม กดปุ๊บแล้วก็ตี monster ให้ตายนะครับ พอตายแล้วนะครับผมก็คุยกับก้อนหินเหมือนเดิมเพื่อเป็นการเปิด quest นะครับ ไปครับ จากนั้นนะครับให้เรามาตรงนี้นะไม่ต้องตี monster ตรงกลางแล้วนะครับให้เรามาตีกับประตูน้ำแข็งตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเดินเข้ามานะครับ จะเจอกับ monster ตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงตรงนี้นะครับตัวนี้นะจะเป็นมอนที่ drop ของ quest นะครับจะได้ไปต่อนะก็ฆ่าได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับพอตายแล้วนะครับผมอย่างที่บอกว่ามันเป็นของ quest เนาะเราก็เก็บขึ้นมาเลยนะครับปุ๊บจากนั้นก็คุยกับก้อนหินตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดบอสนะจากนั้นเราก็เดินตรงมาทางนี้เลย ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้แปลงร่างได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะแปลงร่างได้ยันบอสสุดท้ายเลยนะครับ ปุ๊บนะครับจากนั้นก็จัดการ mini boss ให้ตายนะครับ พอตายแล้วนะครับผมให้เราตีหีบสมบัติให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปุ๊บจากนั้นนะเราก็คุยกับก้อนหินตรงนี้นะครับ ทีนี้ monster จะเกิดมาเพียบเลยนะครับไม่ต้องสนใจให้เราเดินมาห้องแรกนะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมใช้ trick เดิมนะครับกดที่ quest ตรงนี้นะปุ๊บมันจะเล็ง monster ให้เราตัวที่เป็น key หลักนะครับ พอตายแล้วนะครับผมให้เราเดินออกมานะจากนั้นเราก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับทางนี้นะตามมาเลยนะครับ แล้วก็กดที่ quest นะครับแล้วก็จัดการ monster ผมเราก็เดินมาตรงกลางเช่นเดิมแล้วก็ไปห้องสุดท้ายนะครับ โอเคครับห้องนี้ก็เหมือนเดิมนะให้เรากดคุยที่ quest นะครับปุ๊บแล้วก็ตีมันนะฮะ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มารอตรงกลางให้บอสเกิดนะครับ เมื่อกี้นี้ผมลืมกด buff ธาตุเนาะมันเลยลืมยืดระยะเวลานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราแปลงร่างใหม่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับเรากด debuff หรือว่า buff damage ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ผ่าน quest แล้วนะ บอสตายเรียบร้อยไม่มีทางที่เราจะไปต่อแล้วนะครับ ปุ๊บ เราก็ตีกล่อง Legendary ได้เลยนะครับ ปุ๊บ เกลือเช่นเคยนะครับผม กดไอเทมขึ้นมาแล้วเราก็กด quest เพื่อเป็นการจบ quest นะ โอเคครับผม ก็สำหรับดัน ดี เอ็กซ์ ดันนี้นะครับ ง่ายใช่ไหมครับคุณผู้ชมพอเรารู้วิธีเนาะยังไงนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ